หนังอะไรนะหนังซอมบี้ของเกาหลีดังๆอ่ะผมก็ดูนะ
Kingdom
Kingdom
อ่า
Kingdom
Kingdom
ก็ดูเหมือนกัน อืม
Train to Busan
โอ
อ่าใช่ใช่ Train to Busan ก็กงยูไง
้ อุ้ยจานดู หนังเยอะ
อ่า
เอาอีกแล้วจำชื่อ
ที่สับอย่างเงี้ยวิ่ง
โอ้ โห
อย่างเงี้ยวิ่ง
อีกแล้วจำชื่อ
โห
พระเอกไง
รู้จักด้วย
เฮ้ยรู้อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็รู้ผีดิบวิ่ง100 เมตร
โอ้โห
ผมชอบดูหนังผีดิบ
ชอบดูหนังซอมบี้
อ๋อ
ชอบดูหนังซอมบี้
นี่ Army of the Dead ดูไปยังเนี่ย
ดูหมดชอบหนังซอมบี้ภาพแข็งแรง
เสียงสองหน่อยเสียงสอง
ก็เออ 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 ยุอะไร
บุคคลตามสั่งจริง